ด่วน สรุปสามเรื่องเงินเยียวยา หนึ่ง ต่อเราชนะอีกสองเดือน มีจริงหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็น สอง เดือน ห้า เดือน หก เดือน มีจริงหรือไม่ สอง บัตรคนจนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทมาจากไหน สาม คนละครึ่งเฟสสาม สามพันห้าร้อย บาทอีกสามเดือน
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ามันกลับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า โอเค ห่างหายไปนานนะครับ เออลืมเปิดเสียง ขออนุญาต เสียงน่าจะได้ยินฟังชัดอยู่นะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ห่างหายไปนานนะครับ เอ๊ะ มันแจ้งเตือนหรือเปล่า ขอดู โอ้ มีคนเข้ามาดูแล้วหนึ่งคนนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ห่างหายไปนานครับ อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลายคนที่กำลังรับชมอยู่นะครับ มีเรื่องอะไรสอบถามได้ครับ มาคุยกันนะฮะ ขออภัยฮะ งานยุ่งๆนะครับ โอ้ หลายคนเข้ามาดูแล้ว สวัสดีครับ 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 กินข้าวเย็นสบายดีครับ สบายดีครับ อ่ะ กินข้าวเย็นอะไรกินครับ คุณนงรักสวัสดีฮะ อ่ะ ผมมีแตงโมให้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลายเรื่องที่หลายคนถามผมมา ผมก็พยายามจะหาคำตอบให้อยู่นะครับ ตอนนี้ฝากหลายคำถามไป วันนี้แสดงความยินดีครับ อ๋อ อุ๊ย พี่ตุ๊กสวัสดีครับ พี่ตุ๊กจากกรมบัญชีกลางครับ ขอบคุณครับพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กกินข้าวหรือยัง หลายๆคนทานข้าวหรือยังครับ <laughs> เอ่ยชื่อได้ไหม ได้นะฮะ วันนี้มีข้าวมากินครับ ขอบคุณครับ ทานอะไรกันครับ อ๋อ สวัสดีครับ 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 มีหลายประเด็น เอาวันนี้แสดงความยินดีก่อนนะ แสดงความยินดีกับพี่ๆ อสม อสส นะครับ คุณก็ได้รับเงิน เป็นเงิน เขาเรียกว่าอะไร ขวัญกำลังใจแล้วกันเนอะ ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ เอ่อ อยู่ด้านหน้าของโควิดที่ผ่านมานะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ตามมติครม.ที่ขอไปก่อนหน้านี้เนี่ย ประมาณสัก สิบเก้า เดือนนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อ้าว ข้อมูลหายไปไหนแล้ว ประมาณ สิบเก้า เดือนนะ ที่ต้องให้พี่ๆ อสม.สวัสดีครับ ชื่อและนามสกุลไม่ต้องถามครับ ชื่อนี้ใช่ไหมฮะ สวัสดีครับ เรียบร้อยครับ อ๋อ โอเค พี่ตุ๊ก <laughs> พี่ตุ๊ก เออ ถามพี่ตุ๊กหน่อย แหม จริงๆ จริงๆ พี่ๆ อสม.คงถามมานะฮะ แต่จริงๆ คงเรียบร้อยแล้วล่ะ คือวันนี้เนี่ย อสม.ได้อีกสามเดือนนะฮะ อสม.ได้อีกสามเดือน เดือนละห้าร้อย ก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท จริงๆ แล้วเนี่ย ตามมติครม.ก่อนหน้านี้เนี่ย อสม.ต้องได้ทั้งหมด สิบเก้า เดือน ถูกไหมครับ ตอนนี้ครม.อนุมัติไปแล้ว สิบสาม เดือนนะฮะ สิบสาม เดือนรวม รวมงวดล่าสุดด้วยนะ รวมงวดล่าสุดนี้ด้วยนะฮะ ก็จะเหลืออีก สาม เดือนนะฮะ ตอนนี้ครม.ให้มา สิบสาม เดือนแล้วฮะ สิบสาม เดือนก็คือเมษาพฤษภามิถุนา แล้วก็เหลืออีก สาม เดือนนะครับ ก็จะครบ สิบเก้า เดือนนะฮะ ก็ครบคล้องจองกับตอนที่เราเปิดประเทศพอดี ผมลงเพจเปิดประเทศเอาไว้ให้ เห็นกันแล้วใช่ไหมครับ เอ่อที่รัฐบาลบอกว่ามีแผนเปิดประเทศอะครับ อันนั้นเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับบอกเลยอันนั้นเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะได้วางแผนเรื่องของการทำธุรกิจเรื่องของการทำงานฉันตกงานฉันจะมีงานทำเมื่อไหร่อ่ะน้องลุงสวัสดีครับฉันตกงานฉันจะมีงานทำเมื่อไหร่เราควรจะต้องวางแผนในการทำงานการใช้จ่ายหรือเปิดธุรกิจอะไรของเราบ้างถูกไหมฮะไอเพจที่ผมลงเป็นตารางว่าวันไหนวันไหนวันไหนเนี่ยก็เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับย้ำให้อีกทีนะฮะเผื่อหลายคนเพิ่งจะเข้ามาแล้วก็ไม่ได้เข้าไปดูข้อความที่ผมลงเป็นตารางปฏิทินการเปิดประเทศไทยก่อนหน้านี้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องน่าน่าสนใจนะสวัสดีค่ะอสมสบายย้อยอ่าโอเค วันนี้ยินดีด้วยนะครับพี่ๆครับอืมจริงๆแผนเปิดประเทศเนี่ย อ่าทัศนีอยู่ภูเก็ตเนาะอ่าอยู่ภูเก็ตไปเที่ยวภูเก็ตสบายใจ สวัสดีคุณศรีประภาสวัสดีคุณวีดานะครับหลายหลายคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาผมไม่ได้อ่านขออภัยนะเพราะช่วงหลังๆสายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็แผนการเปิดประเทศนะครับถ้าจะพูดเรื่องของแผนการเกิดเปิดประเทศเนี่ย เป็นอย่างที่ทราบกันดีถูกไหมฮะหนึ่งเมษายนหนึ่งเมษายนเนี่ยสำหรับหลายๆคนที่อยู่ที่ภูเก็ตกระบี่พังงาพัทยา แล้วก็เชียงใหม่ ถ้าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยถ้าใครฉีดวัคซีนจากประเทศเขาแล้วเนี่ยเข้ามาก่อนสองโดสก็คือปกติมันฉีดสองโดสอยู่แล้วถูกไหมฮะฉีดวัคซีนเสร็จมาปั๊บ พักนิดหน่อยน่าจะประมาณสักเจ็ดวันได้แล้วก็เข้ามาในเมืองไทยได้นะครับเข้ามาในเมืองไทยก็คือเข้ามาอยู่ที่ไหนภูเก็ตกระบี่พังงาพัทยาเชียงใหม่ หนึ่งเมษายนก็อีกไม่กี่วันแล้วนะฮะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี้ยก็จะสามารถนะครับ เข้ามาในจังหวัดที่ผมบอกไปแต่ว่าเป็นการเข้ามาที่ต้องกักตัวนะต้องกักตัวนะครับ ลดการกักตัวเหลือแค่เจ็ดวัน แล้วก็ไม่ได้อยู่จำเป็นจะต้องไปนั่งอยู่ในห้องสวัสดีครับ ไม่พูดเยอะเจ็บคออ่ะสวัสดีครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักท่องเที่ยวต้องไปอยู่ในห้องนะครับอยู่เฉพาะในโรงแรมได้เดินเหินไปไหนมาไหนได้เพราะว่าคุณฉีดอยากกิน อยากกิน อยากกินกาแฟ กีโต้อ๋ออยากกินแฟคุณเฮ้ยปากิจแล้วเปล่าวะ อ่านไม่ทันกีโต้ไหมปากิจไหม รออีกสามปีนะร้านกาแฟถึงเสร็จ <laughs> นั่นแหละฮะ ก็คือว่าหนึ่งเมษายนจังหวัดที่ผมบอกไปพื้นที่ที่ผมบอกไปนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติฉีดวัคซีนแล้วสองโดสก็เข้ามากักตัวเจ็ดวันอยู่ในโรงแรมไม่ต้องอยู่ในห้องนะครับเดินไปไหนมาไหนได้ อ่าแล้วก็ท่องเที่ยวได้ในจังหวัดที่ผมบอก หนึ่งกรกฎาคมนะครับเราจะเริ่มนำร่องที่ภูเก็ตก่อนนะครับภูเก็ตเนี่ยสำหรับชาวต่างชาติชาวต่างชาติที่คุณฉีดวัคซีนในบ้านของคุณแล้วแล้วก็ฉีดแล้วฉีดสองโดสเข้ามานะครับพอคุณฉีดสองโดสเข้ามาคุณสามารถมาเที่ยวภูเก็ตได้ครับโดยไม่ต้องกักตัว อ้าวถูกไหมครับจากนั้นปฏิทินที่สำคัญคือหนึ่งตุลาคมครับหนึ่งตุลาคมก็คือภูเก็ตกระบี่พังงาพัทยาเชียงใหม่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนแล้วสามารถไปเที่ยวตามจังหวัดที่ผมบอกได้โดยไม่ต้องกักตัวเหมือนกันนะครับ ไฮไลท์สำคัญนะครับมันอยู่ที่ หนึ่งมกราคมปีหกห้า หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเราจะ อนุญาตให้นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนแล้วจากทั่วโลกสามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้หมดฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ หลายๆคนนะฮะสวัสดีครับเห็นไหมฮะนี่คือปฏิทินที่สำคัญนะครับที่รัฐบาลเขาวางเป้าหมายเอาไว้มิฉะนั้นแล้วใครรู้ปฏิทินอันนี้วางแผนเอ๊ะฉันจะกลับไปทำงานเมื่อไหร่ฉันจะทำยังไงบ้างยินดีด้วยกำลังกำลังสร้างฝันอยากจะทำเร็วๆเอออะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวนะ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับจะได้ไปเที่ยวชมอ่ะมาเที่ยวได้นะครับอีกหลายปีฮะกว่าจะเสร็จนะฮะบ้านสวนของผมอยากทราบว่าเงินทุกวัน ศุกร์มีต่ออีกสองเดือนจริงหรือไม่เงินทุกวันศุกร์มีต่ออีกสองเดือนนั่นหมายความว่าเงินคือเราชนะใช่ไหมครับเราชนะเนี่ยผมว่าไม่มีแล้วครับจากการคุยนะ ไอเพจปลอมๆที่เอาหน้าผมไปใส่เป็นเสียงต่างๆมันเป็นเพจปลอมนะครับเพจผมก็คืออนุวัฒน์จัดให้เพจเดียวเท่านั้นครับเพจอื่นไปเอาข่าวอื่นไปเอาเสียงคอมมาใส่ตัดประโยคนู้นประโยคนี้มาใส่ ผมไม่ไหว report นะฮะแต่ว่าผมมีแค่เพจเดียวอยากถามเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะวันที่หนึ่งเมษายนเงินเข้าบัตรปกติหรือเปล่าคะอ่ะ จำได้ไหมย้อนกลับไปบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปกติแล้วเนี่ยคุณพี่คุณพ่อคุณแม่สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณจะได้ต้นเดือนใช่ไหมต้นเดือนก็คือสองร้อยกับสามร้อยแล้วแต่ถูกไหมฮะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยคอรอมอก็อนุมัติให้อีกสามเดือนคือห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยอีกสามเดือนซึ่ง เมษายนเงินห้าร้อยนี้ก็จะไม่มีแล้วไงครับก็จะได้สองร้อย สามร้อยตามปกติจนกว่าจนกว่า จนกว่าจะมีการให้คุณทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนใหม่นะครับ นะก็คาดว่ากลางปีนี้นะครับรออะไรให้มันแล้วเสร็จก่อนนะครับรัฐบาลชอบบอกว่ามันคือเอ่อเขาเรียกว่าชุดโครงการฟื้นฟูเออไม่ใช่มันคือชุดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งจะเป็นชุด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 ไปนะครับเราชนะเนี่ยชุดมาตรการนี้นะก็จะหมดประมาณพฤษภาคมถูกไหมฮะหลังจากพฤษภาคมจะมีชุดมาตรการในการฟื้นฟูเศรษฐกิจชุดใหม่มาซึ่งต้องรอดูมาตรการนะครับมันยังบอกอะไรมากไม่ได้เพราะว่ามันต้องมีการหารือกันอยู่ตอนนี้เนี่ยเอาให้เราชนะกับมสามสิบสามเรารักกันเนี่ยมันจบพฤษภาคมไปก่อนจากนั้นไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งเฟสสามไม่ว่าจะเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวไปว่ากันต่อกลุ่มพิเศษได้สิทธิแต่ไม่สามารถไปธนาคารส่งตัวแทนไปได้ไหมเอ่อพรุ่งนี้ผมตอบให้นะครับเนื่องจากว่าผมฝากคำถามกับท่าน โฆษกกระทรวงการคลังไปแล้วคำถามที่ฝากไปก็คือว่านี่แหละฮะที่หลายคนถามผมนะฮะก็คือว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มพิเศษกลุ่มพิเศษก็คือกลุ่ม พิการไม่สามารถเดินทางไปแบงค์ได้แล้วก็ เป็นผู้ป่วยติดเตียงเป็นผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางได้ จะไปยืนยันตัวตนที่แบงก์ก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ จะไปยืนยัน ที่แบงก์ก็ไม่ได้มิฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตอบนะครับว่าเอ๊ะมอบอำนาจจะใช้วิธีการมอบอำนาจยังไงบ้าง เงินอสมได้อีกจ้าสามเดือนจ้าถูกไหมฮะอ่ะเดี๋ยวรอคำตอบพรุ่งนี้ผมเอาคำตอบมาให้ถูกไหมฮะช่วงนี้หิวข้าวขอกินข้าวไปด้วยได้ไหมอย่าว่าผมนะผมขอกินข้าวไปด้วยแล้วคุยกันไปได้ถามตอบได้หลายคนถามว่า อ่ะไม่ร้อนเลยหลายคนถามว่ามาตรการคนละครึ่งมาตรการคนละครึ่ง เอ่อมีเฟสสามไหมอ้าว ขอโทษค่ะทราบว่าประเทศกำลังเอออย่านะอย่านะอย่านะอ่ะอย่านะแป๊บนึงนะ ขอโทษนะคะขอทราบประเทศที่กักตัว กักตัวสิบสี่วัน ประเทศอะไรบ้างคะส่วนตัวอยู่ฟินแลนด์ค่ะรออ่ะอย่างนี้อ่าประเทศที่ต้องกักตัวนะครับคือจะบอกว่าเจ็ดวันเนี่ยมันก็จะมีให้บางประเทศถูกไหมฮะแต่ว่ามันจะมีประเทศบางประเทศที่มันจะมีเชื้อแรงอยู่ฮะโควิดเชื้อแรงอยู่ซึ่งเอ่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคท่านอธิบายชัดเจนนะครับว่ามันจะมีอยู่บางประเทศซึ่งยังคงต้องกักตัวสิบสี่วันอยู่เพราะว่ายังมีเชื้อเชื้อแรงอยู่เดี๋ยวผมเขียนเพจให้นะเดี๋ยวผมไปหาแล้วก็เขียนว่าประเทศไหนประเทศไหนกักตัวเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ทวีปไหนทวีปไหนถูกไหมฮะมันค่อนข้างเยอะเดี๋ยวอธิบายแล้วจะสับสนจะงงนะฮะถูกไหมฮะอ่ะกินข้าวกันก่อนไหม ลงไปซื้อข้างล่างมานะครับ ร้องกระทงหลงทางให้ฟังหน่อยได้ไหมโอ้ยใจเย็นครับใจเย็น <laughs> ใจเย็นครับใจเย็นครับอ่ะมากลับมาที่คนละครึ่งของเรานะครับขอกินข้าวไปด้วยนะครับ ขอนั่งอีกแบบหนึ่งได้ไหมเพราะเมื่อยไม่ว่ากันนะขอชันเข่านั่งเหมือนจะวิ่งเหมือนคนสมัยก่อนนะนี่น่ากินไหม แอบใครยังไม่กินข้าวกินไปพร้อมกันผมอาจจะทำให้หลายๆคนหิวได้อะตอนเย็นเรากินสเต็กปลาครับ อ่าสเต็กปลาขอบีบนิดนึงอาจจะน้ำลายไหลหน่อยขออภัยนะครับ สเต็กปลาอ่า ก็เย็นๆก็กินผักเพราะลดพุงครับนี่ฮะมีสเต็กปลาครับ แล้วก็ เออปกติกินกินไก่นึ่งฮะแต่ไก่นึ่งลงไปหมดแล้ว มาค่ะทานข้าวพร้อมกันกินอะไรกันครับอ่ะคนละครึ่งเอากลับมาที่คนละครึ่งคนละครึ่งเฟสสามของคนที่ไม่เคยได้จะต้องลงทะเบียนอย่างนี้นะครับเราใช้คำว่าอ่ะเหมือนที่ผมอธิบายไปเอ่อหมดพฤษภาคมเนี้ยก็คือชุดมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือพวกเราชนะพวกคนละครึ่งนู่นนี่นั่นแล้วหลังพฤษภาจะมีชุดมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจของกระทรวงการคลังออกมาใหม่อีกหนึ่งเซตอีกหนึ่งชุดอันนี้ยังไม่รวมเซตที่เป็นท่องเที่ยวนะท่องเที่ยวของกระทรวงการท่องเที่ยวถูกไหมฮะ มิฉะนั้นแล้วเนี่ย ต้องรอว่าจริงๆแล้วยังใช้โครงการคนละครึ่งอยู่ไหมหรือจะเป็นคนละครึ่งเฟสสามตัวเงินวงเงินเท่าไหร่เอ่อสอบถามผู้ใหญ่ให้แล้วเขากำลังคุยกันอยู่มิฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ตกผลึกนะครับแต่ถามว่ามันมีการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในหลังจากพฤษภาคมต่อจากเราชนะไหมแล้วก็เป็นคนละครึ่งไหมมีครับแต่ตอนนี้เราใช้คนละครึ่งเฟสสามไปก่อน แต่ชื่อเนี่ยอาจจะมีเอ๊ะเปลี่ยนตัวเงินเปลี่ยนหรืออะไรยังไงเดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะเดี๋ยวเขากำลังจะมาบอกก็ใกล้ๆฮะตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ก็น่าจะประมาณสักพฤษภาผมว่าจะมีความชัดเจนตอนนี้ใช้เราชนะไปก่อนกับมสามสิบสามเรารักกันซึ่งบางคนก็บอกว่า เออเนาะคนละครึ่งเอ้ยคนละครึ่งพรุ่งนี้วันสุดท้ายเนอะ เข้าไปดูกันด้วยอยากทราบเงินสงเคราะห์บุตรแปดร้อยจะเริ่มเข้าเดือนไหนอ้าวพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กอยู่พอดีเลยพี่ตุ๊กจากกรมบัญชีกลางพี่ตุ๊กช่วยผมตอบหน่อย <laughs> กินพร้อมกันครับเรากินพร้อมกันอ่ะเรากินข้าวพร้อมกันนะฮะ อืม สอภัยครับ อบตเอ้ยอสมขุนหารสวัสดีครับ อืม อืม มีมาตรการครับก่อนหน้านี้เนี่ย คนละครึ่งเฟสสามบอกว่า คนเก่าไม่ต้องสมัครใหม่ แต่ตัวเงินเนี่ย ข่าวนะตอนนี้นะคนเก่าเนี่ยไม่ต้องสมัครใหม่ แต่ ตัวเงินที่จะอยู่ใน เฟสต่อไปยังไม่สรุปนะครับว่า ใช้เงินเท่าไหร่แต่ละคนได้เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน อันนี้ก็คนละครึ่งก็ไม่ทันนะครับ ปีนี้จะลองดูว่าเฟสสามจะลองดูว่าทันไหมมสามสิบสามเรารักกันทบทวนสิทธิ์เกินสิบวันแล้วยังไม่ได้เลยค่ะต้องทำอย่างไรอธิบายอย่างนี้นะครับ สำหรับกลุ่มที่มีประกันสังคมมสามสิบสามนะครับมสามสิบสามเนี่ยข้อมูลของคุณมีหมดแล้วทุกอย่าง เพียงแต่ว่า สิ่งสำคัญที่คุณขาดไปคืออะไรรู้ไหม คุณลืมติดต่อประกันสังคมครับ คุณบอกว่ายื่นทบทวนในเว็บมสามสิบสามเรารักกันแล้วแต่หัวใจสำคัญคือประกันสังคมครับ เพราะข้อมูลต่างๆคุณอยู่ที่ประกันสังคมโอ้ยน้องขวัญสวัสดีครับ สบายดีนะน้องขวัญนะเชียงรายนะฮะ ถูกไหมครับข้อมูลของคุณเนี่ยอยู่ที่ประกันสังคมคุณต้องติดต่อประกันสังคมน้องติ๊กสวัสดีครับติดต่อประกันสังคมว่าตกลงที่ฉันลงทะเบียนไปอะไรถูกอะไรผิดฉันลงผิดฉันลงถูก บางคนเนี่ยสะกดผิด หรือบางคนเขียนถูกแล้วนะแต่ในคอมเวลามันลงอ่ะตัวกลันมันผิด มิฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าคุณจะต้องติดต่อประกันสังคมหนึ่งห้าศูนย์หกครับติดต่อประกันสังคมหนึ่งห้าศูนย์หกของคุณเพื่อจะต่อตรวจสอบของคุณว่าทำไมฉันทบทวนแล้วยังไม่ได้เขาจะตอบของคุณได้อันนี้ถือว่าเป็นโชคดีของมสามสิบสามครับที่มันมีข้อมูลอยู่แล้ว อ่าเงินสงเคราะห์เด็กเข้าวันไหนสงเคราะห์เด็กเดี๋ยวถามพี่ตุ๊กให้นะครับ <laughs> เอาน้องติ๊กสวัสดีครับ อืมมสามสิบสามบางคนสำหรับมสามสิบสามนะขอบอกเลยนะครับว่า มสามสิบสามเนี่ย บางคนบริษัทเปลี่ยนชื่อคุณเปลี่ยนนามสกุล แล้วไม่ได้แจ้งมิฉะนั้นข้อมูลมันเลยไม่ตรงกันน้องติ๊กน้องติ๊กอะไรจ๊ะสรุปว่านักท่องเที่ยวเข้าภูเก็ตได้เมื่อไหร่ น้องติ๊กพี่นี่มาแล้ว ติ๊กกำลังจะพาทะเลไปภูเก็ต หกถึงแปด เมษายนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติใช่ไหม ติกติกเข้าไปดูในเพจในเพจพี่อ่ะพี่ลงตารางเอาไว้ให้แล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะไลฟ์สดอ่ะติกเข้าไปดูได้เลยวางแผนตัวเองได้ อืมสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน คนที่มีเงินห้าห้าสิบล้านหรือห้าอะไร มันเป็นเงินเก็บของพ่อแม่ให้ไว้ ไม่น่าเกี่ยงกันเลยขอถามด้วยค่ะ อ๋อห้าแสนอ่ะตัวเลขมันอาจจะเยอะไปคือตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเงินเรามีไม่ได้เยอะนะครับที่จะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือทุกคนได้อันนี้ในมุมมองผมนะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเขาก็ต้องเลือกช่วยคนที่ ที่ลำบากที่สุดไม่ใช่หมายความว่าคนที่มีเงินเก็บเยอะไม่ได้ลำบากนะครับก็ลำบากเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องจัดลำดับในการที่จะช่วยนะครับถ้าแจกทุกคนเราก็เป็นหนี้เป็นหนี้เราต้องใช้ด้วยกันนะทุกคนนะฮะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเขาคิดว่าคุณมีเงินห้าแสนเนี่ย คุณลำบากไหมครับถูกไหมฮะกับคนที่ในบัญชีไม่มีเลยมิฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเลือกช่วยเป็นมาตรการมาตรการไปนะฮะอันนี้ในมุมมองของรัฐบาลนะถูกไหมฮะแต่ถ้าในมุมมองของผมถ้าเราถ้าเรามีตังพอเนาะอืมช่วยเพิ่มมสามสิบสามด้วยนะคะทำมาหากินเหมือนกันค่ะ ช่วยเพิ่มช่วยเพิ่มเออจริงๆอธิบายอย่างนี้นะสำหรับมสามสิบสามนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าหุ้ยทำไมเราเราไม่ได้ เจ็ดพัน ทำไมเราได้แค่ สี่พัน คือมสามสิบสามอ่ะต้องบอกว่าเนี่ยครั้งแรกที่ได้นะ เอาอะไรได้ก็เอาไว้ก่อนอ้าวเชฟแบงค์สวัสดีครับ อืม มากินด้วยกันครับเราต้องกินข้าวเย็นพร้อมกันใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวหลายคนไม่เห็น อืม กลัวอ้วนครับช่วงนี้ อืม ถามได้ครับคุยได้ถ้าผมตอบได้ผมจะตอบนะครับ อืม สวัสดีค่ะ แซ่บบ่ค่ะอืมวันนี้บอกค่อยแซ่บนะมันเป็น สเต็กจืดๆสเต็กปลาครับ อืม จะมีโครงการเราชนะ เราชนะไม่น่าจะมีแล้วนะครับเพจต่างๆที่บอกจะต่อเราชนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เราชนะเนี่ย น่าจะจบแค่พฤษภาคมนี้แล้วนะครับ สำหรับเราชนะและบสามสิบสามเรารักกันน่าจะจบแค่นี้ส่วน จะช่วยเหลืออื่นอื่นๆเนี่ย จะมีชุดมาตรการอื่นออกมาอีกนะครับ จะมีชุดมาตรการอื่นออกมาอีกจะต้องรอดูเพราะว่าตอนนี้ยังไม่สรุปนะฮะ อืม ก็ข้อมูลบางข้อมูลผม ผมรู้ผมก็บอกได้ครับแต่ว่าบางอันบอกไปเดี๋ยวก็สับสน สุโขทัยอสมสวัสดีครับ ยินดีด้วยนะครับ สำหรับอสมคนเหลืออีกสามเดือนนะเขาว่าอะไรคุณ เมษาพฤษภามิถุนาแล้วคุณจะมีต่ออีกสามเดือนนะครับ แต่ต้องรอคอรมอนะเขาให้เป็นเฟสอะเนาะอืม สวัสดีครับทานข้าวพร้อมกันครับอืม แสดงว่าวันที่หนึ่งเมษาเดี๋ยวนะวันที่หนึ่งเมษาทำไมวะอุ้ยขอโทษ ไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่ใช่ไหมคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรบกวนตอบทีค่ะ เดี๋ยวนะครับ เอ่อ เอาจริงๆถ้าย้อนกลับไปบัตรคนจนเนี่ยนะฮะมันต้องทำปีต่อปีปีต่อปีถูกไหมคะ อืมปีต่อปีจริงๆแล้วเนี่ยบัตรคนจนที่เอ่อคลังคลังเนี่ยเขาวางแผนไว้คือคุณจะต้องทำใหม่ต้นปีแต่เผอิญโควิดมันมาอีกระลอกนึง ถูกไหมฮะโควิดมันมาอีกระลอกนึงมันก็เลยเลื่อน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 มาเรื่อยๆมิฉะนั้นแล้วเนี่ยบัตรคนจนบัตรคนจนปีนี้อ่ะใช้คำนี้ปีนี้ทำใหม่แน่นอนครับ แต่จะทำเดือนไหน ยังไม่ทราบเพราะต้องรอให้มาตรการเซตแรกชุดที่จะเดือนพฤษภาคมเอ้ยพฤษภาคมเนี่ยเสร็จจบไปก่อน ตอนนี้เขากำลังคุยกันอยู่เพราะว่ามันต้องวางโครงสร้างใหม่หมดว่าตกลงแล้วเนี่ยบัตรคนจนคำว่าคนจนคือจะต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่จะเป็นฐานครอบครัวครอบครัวแบบไหนอะไรเงี้ยโอ้ตอนนี้ยังปวดหัวกันอยู่ฮะมิฉะนั้นแล้ว ปีนี้อะปีนี้บัตรคนจนต้องต้องสมัครใหม่ทำใหม่ครับ แต่เดือนไหนไม่รู้อสมขอนแก่นสวัสดีครับแต่ไม่รู้ถูกไหมฮะมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวประมาณสักเมษาพฤษภาเนี่ยผมว่าบัตรคนจนมันน่าจะมีการขมวดน่าจะเริ่ม final แล้ว อืม มีกองทุนอะไรสักอย่างหนึ่งตามไม่ทัน ถูกไหมฮะมิฉะนั้นแล้วตอนนี้ใช้ของเก่าไปก่อนนะ อืม ลงทบทวนสิทธิ์มสามสามไปแล้วจ้ารอผลตรวจสอบกรณีนี้ วันที่ห้า เหมือนที่บอกไปครับโทรไปหนึ่งห้าศูนย์หกเลยครับ ประกันสังคมเขา เอ่อมสามสิบสามเนี่ยโชคดีที่มันมีประกันสังคมเขามีฐานข้อมูลอยู่เด็กเจ็ดปีถึงสิบเจ็ดปีจะมีการช่วยเหลือ เท่าที่ฟังยังไม่มีครับ ถูกไหมฮะอืม เอาใจช่วยครับ เมื่อยมือขอว่างอย่างนี้ นี่เหรอฮะ บัตรประชารัฐผู้ไม่เคยลงทะเบียนจะลงเดือนไหน บัตรคนจนถูกไหมครับ เราเราชนะน่าจะหมดมาตรการนี้เดือนพฤษภาคมนี้ครับมสามสามเหมือนกันนะครับ ใช่ครับมสามสิบสามแนะนำนะครับหนึ่งห้าศูนย์หกโทรสอบถามได้เลยครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่นะเป็นร้อยคนนะนั่งคิดข้อมูลให้ว่า ทำไมถึงตรวจสอบเราช้าเราติดปัญหาอะไรเรามีอะไร หรือเขาอาจจะส่งไปที่นายจ้างเราก็แล้วกันนะนายจ้างอาจจะเปลี่ยนชื่อบริษัทเราอาจจะเปลี่ยนนามสกุลเราอาจจะแต่งงานแล้วไม่ได้แจ้งประกันสังคมไปชื่อมันก็เลยไม่เท่ากันมันต้องเอาข้อมูลมากีกันใหม่ อืม ถูกไหมครับ สวัสดีจ้าสวัสดีหลายๆคนครับมิฉะนั้นแล้ว ก็ก็ตอบให้ประมาณนี้ เงินสามร้อยบาท เดิมยังเข้าปกติครับ สองร้อย สามร้อยยังเข้าปกติทุกต้นเดือนนะครับ อืม อ่ะ พี่แอดสวัสดีพี่ต๋องสวัสดีครับ อืม เรามันไม่อยากกินเลยเดี๋ยวท้องบัตรคนจนของเดือนเมษายนยังเข้าตามปกติครับ อธิบายได้เข้าใจ อ๋ออ๋ออ๋อครับ อืมขอบคุณครับ